ยอคอยุธยานะครับ กับไสวใจร้าย รูปร่างนะสูงยาวกว่าเลยนะครับยอคไสวนั้นเดินขยับเข้าหาเตี้ยล่ำตันหนาตึ๊บนะครับโอ้ทิ่มลำตัว ดูจังหวะการล็อกการปล้ำ ไอ้โอ้โห เอาละครับกรรมการบอกมาชกกันกลางเวทีนะครับเริ่มกันใหม่ ขยับเข้าไปไสวใจร้ายขยับเข้าไป ยอคนี่มวยซ้ายนะครับ ซ้ายกับขวาไสวยังคงขยับเข้าหาเหมือนเดิม โอ้ยอคมีศอกด้วยแล้วก็วงในดูใหญ่กว่านะครับ จังหวะจะปล้ำนะครับ แต่ไม่ถนัดที่กรรมการต้องแยกก่อนเอาสับมือให้ชกกันอีกแล้วครับ ไป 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 เอาละครับเริ่มจะเบียดจะสู้นะครับ มีทั้งศอกทั้งเข่า เริ่มจะแลกกันเจ็บๆเหมือนกันแล้วครับตอนนี้ไสวใจร้ายยังคงเดินขยับเข้าไป เตะขา ยอก็ยังคุมนิ่งนะครับยังไม่รีบร้อน ยอกดูว่าจะมั่นใจนะครับ ซ้ายเล่นสายยาวๆนะครับรูปร่างนั้นยาวกว่า โดนซ้ายไป2 ดอกแล้วครับ โอ้ไสวจะชกลำตัวแต่ก็ โดนถีบทำลายจังหวะเอาไว้เอา ตีนะครับโอ้เบียดเข้าไปจะล็อกปล้ำในบิดมา ไอ้ได้ไม่ได้ไม่ได้ในกรรมการต้องแยกก่อนนะครับเอาละครับเกมการชกคู่นี้นี่ก็น่าจะสนุกเร้าใจอีกไสวนั้นเดินตลอดนะครับชวนทะเลาะ ยอกก็ขยับขยับ ดึงหลุดเอาไว้นะครับไม่โดนแล้วครับ ดูว่าซ้ายจะทำงานหรือเปล่า แข้งขวามาได้แล้วนะครับไสว ยอกก็ยังไม่รีบนะครับขยับมีลูกถีบคอยสกัดไสวนี่เตะขาไปนะครับเจาะยาง แล้วก็เดินขยับตลอดโอ้จะเตะนะครับแต่ว่าผิดจังหวะไปหน่อยไสวล็อกได้ตีไม่ได้กรรมการต้องแยกก่อนแล้วครับโอ้ยคู่นี้เริ่มจะเล่นกันหนักๆนะครับอยู่ที่ว่าใครจะยืนระยะได้ดีกว่ากัน ขยับเข้าไปเอา เริ่มจะขยับหาจังหวะนะครับโอ้โยกทำจังหวะไปยก ซ้ายซ้ายที่ว่าแม่นๆนั้น ต้องขยันออกนะครับ มีหมัดหน้าแย่ด้วยดูขยับไว้ก่อนนะยังไม่ออกนะครับหมดยกแรกไปแล้วนะครับเดี๋ยวมาตามกันต่อในยก
รวบใต้ปีกแล้วก็เด้งในตีครับเด้งเข่าขวาครับไสวใจร้ายครับดูครับว่าจะใจร้ายสมชื่อหรือไม่ครับดูครับยอคยุทธยาจะหนีวงในของไสวใจร้ายได้หรือไม่ครับบังลี
ชวนทะเลาะตลอดนะครับยอคอยุธยานี่ก็มีไล่แขนกดแขนแล้วก็แทงสู้นะครับไม่ยอมเหมือนกันวงในก็ถือว่าใกล้เคียงกันแล้วครับคู่นี้โอ้โห ยาวๆแทงเจ็บๆแต่ว่าไสวใจร้ายนั้นอาศัยลูกขยันแล้วครับเดินชนเดินเบียดไปเรื่อย เล่นกันหนักๆชุดหนึ่งแล้วก็ออกมาผ่อนก่อน ไสวเดินอีกแล้วนะครับ ยอคอยุธยามีแข้งขวาแล้วก็ดูวงในดูจังหวะการจับนี่โอ้โหยอคอยุธยาก็ไม่เป็นรองนะครับวงใน
มาดูครับว่าเกมที่เหลือครับ ไสวใจร้ายจะเบียดจะชนได้มากน้อยแค่ไหนครับ หรือว่ายอคยุทธยาครับที่โดนเบียดไปแล้วครับจะยุบจะย่นครับ
ดูนะครับ
ขยับ
ชิงจังหวะโอ้โหว่าเข้าหลวมนิดเดียวนี่ซ้ายมาเลยวงใน โอ้โหสูงกว่าได้เปรียบรูปร่างนะครับกดถอยนี่แทงเลยครับยอคอยุธยา
นี่ครับท่านรับจับทางครับนาสวายขยับโยกเข้าไป ยกที่2ช่วงกลางยกครับยังคงเดินต่อเนื่องครับ ไสวใจร้ายบายเฮียกระทิงครับดูสายยาวๆของยอคยุทธยาสายครับโอ้โหเตะลูกนี้ครับนาสวายนี่ถึงกับเอียงครับแต่ว่ายังเดินต่อเนื่องครับ เบียดเข้าไป
เรียกว่า ตีนซ้ายนะออกแม่นด้วยนะครับยอค เรียกว่าถอยถอยขยับหาจังหวะนะครับแล้วก็ซ้ายยาวๆไสวใจร้ายพยายามจะเบียดจะปล้ำฟัดอย่างเดียว ดูนะครับว่าเกมการชกนี่ จะเดินเบียดได้ขนาดไหนยอกนั้นไม่มั่วไม่ปะทะนะครับดูนะครับอาศัยลีลาจังหวะ ขวาเอาวงในพยายามจะเบียดจะปล้ำยอกก็ไล่แขนแล้วก็แทงสู้ตลอดครับ
นี่ครับชำเลืองมองทีมงานเล็กน้อยครับไสวใจร้ายครับแต่ว่ายังคงเดินต่อครับดูยอครับยักคิ้วให้ครับยังตั้งรับจังหวะ2โยกหาเหลี่ยมหาจังหวะ สลับขาโยกโยกแข้งขวาไม่ถึงครับนาสวาย
ดูว่าจะมั่นใจแล้วนะครับยอก ไม่รีบร้อน แล้วก็มีแข้งซ้ายนะคอยสกัดเอาไว้ ไสวแข้งขวาโอ้ยเอาเลยครับเตะได้ทีนึงก็ออกมาเต้นมั่นใจนะครับชูไม้ชูมือ ยอกต้องขยับแล้วครับ ในช่วงโค้งสุดท้ายของยกที่2แล้วนะครับถึงตอนนี้ขยับเข้าหาเบียดเข้าไป ขยับเข้าไปเอา หมดยกก่อนนะครับเดี๋ยวมาดูกันยกที่3ยกสุดท้ายครับก็ยังคงเดินเหมือนเดิมเบียดเข้าไปปล้ำในเอาเริ่มจะปล้ำได้ตีได้ยอก็พยายามจะไล่แขนแล้วก็แทงสู้นะครับนี่นะครับยาวกว่านะครับกดเอาไว้โอ้โหเกมการชกยังถือว่าใกล้เคียงกันเลยนะครับมาถึงตอนนี้ครับ
นี่ครับไสวใจร้ายนี่ตีได้ชุดใหญ่ๆนี่ออกมามั่นใจเลยครับดูครับยอกขยับ ตั้งรับจังหวะ2ครับสลับขาครับโยกหาเหลี่ยมหาจังหวะแข้งขวาเจาะยางครับ นี่ครับเหมือนจะมั่นใจครับทางด้านยอกยุทธยาครับขณะที่ไสวใจร้ายครับทีมงานยังสั่งให้เดินต่อเนื่องครับเบียร์เข้าไป ขยับโยก นี่ครับโยกหาจังหวะเจาะครับ แข้งโอ้ จังหวะนี้ครับโอ้โห ขวาขึ้นบนครับโอ้โห เต็มกกหูครับนี่ครับเกิดอาการเซ็งทันทีครับนะไสวใจร้ายครับ กำลังจะมาครับแต่ว่าโดนทีเดียวครับล้มทั้งยืนครับโอ้โหนี่ครับยอกยุทธยาครับถึงกับต้องขอโทษแล้วครับ
เอาละครับก็ดูว่าเกมนี้จะปิดทันทีเลยนะครับ โอ้ยอก็ไม่ทำแล้วละครับ ไสวก็เดินเข้าไปก็พยายามจะฮึดหรือเปล่าแตะนวมแล้วนะครับยอมแล้วนะครับสารภาพแล้วบนเวที โอ้จังหวะเต็มข้อพอดีแล้วครับ
นี่ครับเดินเพลินไปหน่อยครับไสวใจร้ายครับแหมจังหวะกำลังจะมาแล้วครับวงในจับตีได้ชุดสวยๆครับช่วงต้นยก แล้วก็พยายามจะเดินเรียกแต้มเรียกคะแนนคืนมาครับแต่ว่าเดินเพลินไปหน่อยครับโดนขวาขึ้นบนทีเดียวครับ ฟังกรรมการนับ8ครับจังหวะนั้นครับล้มทั้งยืนครับแต่ก็ต้องชื่นชมในร่างกายครับอายุราวนี้ครับโดนเต็มๆขนาดนี้แต่ว่ายังยืนขึ้นมาได้ครับไสวใจร้ายครับนับถือหัวจิตหัวใจแล้วก็ร่างกายดีเยี่ยมจริงๆครับ
โอ้เอาละครับโค้งสุดท้ายแล้วนะครับ1 นาทีสุดท้ายแต่ว่าเกมบนเวทีนั้นปิดไปแล้วนะครับ ต่างฝ่ายต่างไม่ทำกันแล้วนะครับยอก็ไม่ทำไสวก็ ยอมแล้วนะครับ นี่แหละครับขอโทษขอโพยกันแล้วครับกีฬานะครับ ก็ถือว่าทำหน้าที่กันได้ดีนะครับอายุขนาดนี้ชกกันได้ขนาดนี้เนี่ย ถือว่าสุด